สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปนะครับ การใช้ ฮอร์โมนไข่นะครับในการเปิดตาดอกนะครับ จากภาพที่เห็นหลังจากผมใช้ไปสามครั้งนะครับ อัตราที่ผมใช้ก็คือ สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกสามวันตอนเช้านะครับ หลังจากนั้นพอเราฉีดไปครบสามครั้งนะครับ แล้วก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ทั้งยอดทั้งดอกครับมาเต็มครับ หลังจากที่ผมฉีด ฮอร์โมนไข่ไปครบสามครั้งนะครับ ผมก็จะตามด้วยธาตุสังกะสีและก็น้ำหมักปลานะเพื่อการบำรุงนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงแล้งแล้วก็ลดภาวะเครียดให้พืชด้วยนะครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องขั้วดอกร่วงครับ นี่ก็เป็นภาพอยากให้ชมกันนะฮะว่าเราสามารถทำจุลินทรีย์เปิดตาดอกได้เองจริงๆนะครับ นี่ครับ ดอกค่อนข้างดกครับชุดนี้ นี่เป็นชุดก่อนที่ออกนะครับ ก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ลูกก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะเนื่องจากเขาเป็นตัวบำรุง ทั้ง ดอกแล้วก็ผลไปในตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำอีกครั้งหนึ่งฮะ การทำของผมนะครับ ผมจะใช้ น้ำส้มควันไม้สองลิตรนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ให้เราปั่นทั้งเปลือกนะครับหนึ่งกิโลกรัม หมักในขวดโหลที่มีภาชนะฝาปิดมิดชิดนะครับ การหมักผมจะใช้ระยะเวลาการหมักหนึ่งเดือนนะครับ ผมใช้แค่สองอย่างนี้นะครับ น้ำส้มควันไม้สองลิตร แล้วก็ฮอร์โมนไข่ที่เราทำก็คือเป็นไข่ปั่นนะครับ หนึ่งกิโลหมักรวมกันหนึ่งเดือนนะครับ อัตราการใช้ ก็จะเป็น สามสิบถึงห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีดทุกห้าถึงเจ็ดวันนะครับ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ของผมผมจะปรับมาเป็นใช้แค่ สิบถึงสิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีดทุกสามวันนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูแล้ง ผมต้องการให้ธาตุอาหารเขา มากๆกับพืชของเรานะครับ แล้วก็ใช้ จำนวนครั้งก็คือประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ตาดอกก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ ออกกันทุกต้นนะครับ มากน้อยไม่เท่ากัน แต่ออกทุกต้นเลยครับ มะนาว ผมปลูกมะนาวสีทองดำไว้นะครับ เหมาะนะครับ อะไรกับพืชอะไรบ้างนะครับ เหมาะกับพืชปลูกใหม่ด้วยนะครับ สำหรับที่ต้องการเร่งการเจริญเติบโตของ รากยอดใบนะครับ เนื่องจากน้ำส้มควันไม้เขามีคุณสมบัติเด่นนะครับ ในการกระตุ้นการแตกตาดอก การแตกราก การแตกยอดใหม่นะครับ ผสานกับกรดอะมิโนค่อนข้างสูงในไข่นะฮะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตดี ใบค่อนข้างเขียวหนานะครับ แล้วก็สามารถป้องกันแมลงได้ในครั้งเดียวนะครับ เนื่องจากผสมน้ำส้มควันไม้ไปก็อย่างที่รู้กันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างสามารถกำจัดเชื้อราได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงเป็นให้ดูภาพนะครับ หลังจากการใช้ฮอร์โมนไข่สูตรใหม่นะครับ ว่าผลเป็นยังไงนะก็ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ วันหลังผมจะมาลงวิธีการทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ